กิจกรรมความเพียรมหาจักรพรรดิยอดรวยวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สิบเก้า คลิปที่ สาม บทที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ครับ สาธุ บทที่ สิบแปด พรหมวิหารภาวนา เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหรติ เชตวะเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตตระโคภควาภิกขุมันเตสิ ภิกขโวโหติภะทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะเมตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารถายะเอกาทสานิสังสาปฏิกังคากตเมเอกาทสะสุขังสุปติสุขังปฏิพุชตินาปาปะกังสุปินังปสติมนุสสานังบิโยโหติอมนุสสานังบิโยโหติเทวตารักขันตินาสะอัคคิวาวิสังวาสทังวากมติ ตุวะตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปติวิปสีทติอาสัมมุโหการังโรหติอุตริงอปติวัชชันโตพรหมโรกูโค ธัมมโลกูปโคโหติเมตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารถายะอิเมเอกาทสานิสังสาปฏิกังคา อัตถิอโนทิโสพระนาเมตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสพระนาเมโตเมตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาพระนาเมตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิอโนทิโสพระนาเมตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิ โอทิโสพระนาเมตาเจโตวิมุตติ กติหาการเรหิทิสาพระนาเมตาเจโตวิมุตติปัญจหาการเรหิอโนทิโสพระนาเมตาเจโตวิมุตติสัตตหาการเรหิโอทิโสพระนาเมตาเจโตวิมุตติทัสหาการเรหิทิสาพระนาเมตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัญจ หาการเรหิอโนทิโสพระนาเมตาเจโตวิมุตติ สพเพสตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปานาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพภูตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปุคลาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุหุติอิเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพาอิทิโยอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปุริสาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพอริยาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพอนริยาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพเทวาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพมนุสสาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพวินิปาติกาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุ อิเมหิสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกะตเมหิทสะหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสพเพปุรติมายาทิสายสตตาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายาทิสายสตตาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพอุตรายาทิสายสตตาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพทักขินายาทิสายสตตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปุรติมายาอนุทิสายสตตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายาอนุทิสายสตตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพอุตรายาอนุทิสายสตตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพทักขินายาอนุทิสายสตตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพเหติมายาทิสายสตตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพอุปริมายาทิสายสตตาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปุรติมายาทิสายาปานาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายาทิสายาปานาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุ สพเพอุตรายาทิสายาปานาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุ สพเพทักขินายาทิสายาปานาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาปานาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปานาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสพเพอุตรายาอนุทิสายาปานาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสพเพทักขินายาอนุทิสายาปานาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสพเพเหติมายาทิสายาปานาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสพเพอุปริมายาทิสายาปานาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสพเพปุรัตถิมายาทิสายาภูตาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสพเพปัจฉิมายาทิสายาภูตาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสพเพอุตรายาทิสายาภูตาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสพเพทักขินายาทิสายาภูตาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาภูตาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาภูตาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสพเพอุตรายาอนุทิสายาภูตาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสพเพทักขินายาอนุทิสายาภูตาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสพเพเหติมายาทิสายาภูตาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสพเพอุปริมายาทิสายาภูตาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสพเพปุรติมายาทิสายาปุคละอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสพเพปัจฉิมายาทิสายาปุคละอเวราอัพยาปชานิคา สุขีอัตานังปริหารันตุสพเพอุตรายาทิสายาปุคละอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสพเพทักขินายาทิสายาปุคละอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสพเพปุรติมายาอนุทิสายาปุคละอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปุคละอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสพเพอุตรายาอนุทิสายาปุคละอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสพเพทักขินายาอนุทิสายาปุคละอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสพเพเหติมายาทิสายาปุคละอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสพเพอุปริมายาทิสายาปุคละอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสพเพปุรติมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสพเพปัจฉิมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปชา อนิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสพเพอุตรายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสพเพทักขินายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุ สพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสพเพเหติมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสพเพอุปริมายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพพาปุรัตถิมายาทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพพาปัจฉิมายาทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพพาอุตรายาทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพพาทักขินายาทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุ สัพพาปุรติมายาอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพพาปัจฉิมายาอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพพาอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพพาเหติมายาทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพพาอุปริมายะทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสพเพปุราติมายาทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายาทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสพเพอุตรายาทิสายะปุริสาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสพเพทักขินายาทิสายะปุริสาเวราอัพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหรันตุสพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายะปริสาอเวรา อัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปัจฉิมมายาอนุทิสายาปุริสาเวระอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพอุตรายาอนุทิสายาปุริสาเวระอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพทักขินายาอนุทิสายาปุริสาเวระอัพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสพเพเหติมายาทิสายาปุริสาเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพอุปริมายาทิสายาปุริสาเวระอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปุรัตถิมายาทิสายาอริยาอเวระอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปัจฉิมมายาทิสายาอริยาอเวระอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพอุตรายาทิสายาอริยาอเวระอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพทักขินายาทิสายาอริยาอเวระอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาอริยาอเวระอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาอเวระอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพอุตรายาอนุทิสายาอริยาอเวระอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพทักขินายาอนุทิสายาอริยาอเวระอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพเหติมายาทิสายาอริยาอเวระอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพอุปริมายาทิสายาอริยาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปุรัตถิมายาทิสายาอนาริยาอเวระอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปัจฉิมมายาทิสายาอนาริยาอเวระอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพอุตรายาทิสายาอนาริยาอเวระอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพทักขินายาทิสายาอนาริยาอเวระอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาอนาริยาอเวระอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปัจฉิมมายาอนุทิสายาอนาริยาอเวระอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพอุตรายาอนุทิสายาอนาริยาอเวระอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพทักขินายาอนุทิสายาอนาริยาอเวระอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพเหติมายาทิสายาอนาริยาอเวระอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพอุปริมายาทิสายาอนาริยาอเวระอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหรันตุสพเพปุรัตถิมายาทิสายาเทวาอเวระอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตานัง ปริหรันตุสพเพปัจฉิมมายาทิสายาเทวาอเวระอัพยาปชาอนิค คาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาเทวะอเวราอัพยาปชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาเทวะอเวราอัพยาปชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายาเทวะอเวราอัพยาปชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาเทวะอเวราอัพยาปชชาอนิคาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาเทวะอเวราอัพยาปชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายา เทวาอเวราอัพยาปชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาเทวาอเวราอัพยาปชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาเทวาอเวราอัพยาปชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาทิสายามนุสสาเวราอัพยาปชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายามนุสสาเวราอัพยาปชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายามนุสสาเวราอัพยาปชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายามนุสสาเวราอัพยาปชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายาอนุทิสายามนุสสาเวราอัพยาปชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายามนุสสาเวราอัพยาปชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายามนุสสาเวราอัพยาปชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายามนุสสาเวราอัพยาปชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายามนุสสาเวราอัพยาปชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายามนุสสาเวราอัพยาปชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาทิสายาวินิปาติกาเวราอัพยาปชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาวินิปาติกาเวราอัพยาปชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาวินิปาติกาเวราอัพยาปชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาวินิปาติกาเวราอัพยาปชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาวินิปาติกาอเวราอัพยาปชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาวินิปาติกาเวราอัพยาปชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาวินิปาติกาเวราอัพยาปชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาวินิปาติกาเวราอัพยาปชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาวินิปาติกาอเวราอัพย ยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายาวินิปาติกาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ หุติ อิเมหิทัสสะหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพ สังสตานังปิระนังวัชเชตวาอปิละนายะอุปคาตัง อุปคาตังวัชเชตวาอนุปา อนุปคาเตนะสันตาปังวัชเชตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวัชเชตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวัชเชตวาอวิเหสายาสพเพสตาอเวริโนโหตุมาเวริโนสุขิโนโหตุมาทุกขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุกขิตตาติอิเมหิอัฏฐหาการเรหิสัพเพสตาเมตายะ เมตตา ติเมตตาตัง ธัมมังเจตยติติเจโตสัพพพยาปาทปริยุทธาเนหิมุจจติหิติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิธิตา บทที่สิบเก้าเทวตา ทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิพยโสกปัตตาจนิโสกโหตุสพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรติโหนตุ ภาวนาภิรตาโหตุ คันชันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังบันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะ เตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สาธุสาธุสาธุ สาธุ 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวดสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ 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 อิมินาปุญญกัมเมนะด้วยบุญนี้อุทิศให้ อุปัชฌายาคุณุตตรา อุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณอาจาริยูปการาหจะ และอาจารย์ผู้เกื้อหนุนมาตาปิตาจยาตกาทั้งพ่อแม่และปวงญาติสุริโยจันทิมาราชา ศูนย์จันทร์และราชาคุณาวันตานาราปิจาผู้ทรงคุณหรือสูงชาติ พระมมาราชอินทาหจะพรหมาและอินทราชโลกปาลาจะเทวตาทั้งทวยเทพและโลกบาลยะโมมิตามนุสสาจะยมราชมนุษย์มิตร มัชฌตาเวริกาปิจะผู้เป็นกลางผู้จ้องผานสัพเพสตตาสุขีโหนตุ ขอให้เป็นสุขสารทุกทวนนาอย่าทุกทนปุญญานิปกตานิเม บุญผองที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุภผล สุขังจติวิทังเทนตุให้สุขสามอย่างล้น ขิปปังปาเปทโวมะตังให้ลุถึงนิพพานพลัน อิมินาปุญญกัมเมนะ ด้วยบุญนี้ที่เราทำ อิมินาอุทิเสนะจะและอุทิศให้ปวงสัตว์ ขิปปาหังสุลเพเจว่าเราพันได้ซึ่งการตัดตัณหุปาทานเชทนัง ตัวตัณหาอุปาทาน เยสันตาเนหินาธรรมา สิ่งชั่วในดวงใจยาวะนิพพานโตมะมังกว่าเราจะถึงนิพพาน นัสสันตุสัพพทาเยเหวะมลายสิ้นจากสันดานยัตถชาโตภเวภเว ทุกๆภพที่เราเกิดอุชุจิตตังสติปัญญา มีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐ สัลเลโควิริยัมหินา พร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหาย มาลาลพันตุโนกาสังโอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย กาตุนจะวิริเยสุเม เป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจม พุทธาธิปวโรนาโท พระพุทธผู้บวรนาถธัมโมนาโทวรุตตโม พระธรรมที่พึ่งอุดม นาโทปัจเจกพุทโธจะพระปัจเจกพุทธสม สังโฆนาโทตโรมะมังทพพระสงฆ์ที่พึงพยอง เตโสตมานุภาเวหนะด้วยอนุภาพนั้น มาโรกาสังลพันตุมา ขอหมู่มารอย่าได้ช่องทัสสปุญญานุภาเวหนะ ด้วยเดชบุญทั้งสิบป้อง มาโลกาสังลพันตุมา อย่าเปิดโอกาสแก่มารเทิน สาธุ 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 อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ มาตาปิตุ คุโรปัชฌายาจริยา จบคลิปที่สามครับ